กันด้วยนะคะ ข่าวต่อไปค่ะวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ เตรียมจัดงานประเพณีนมัสการวัดพระธาตุดอยกองมูหรือว่างานประเพณีลอยกระทงสวรรค์ค่ะ ท่านพระครูอนุสิฐธรรมสารรองเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมูได้เจริญพรว่าวัดพระธาตุดอยกองมูและคณะศรัทธาขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมงานประเพณีนมัสการพระธาตุดอยกองมูประจำปี 2556 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-17 พฤศจิกายนนี้ที่วัดพระธาตุดอยกองมูค่ะเพื่อช่วยกันร่วมกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่ปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปีภายในงานมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วยการถวายข้าวมัทุปายาตลอยกระทงสวรรค์ตักบาตรเท่าอายุตักบาตรดอกไม้บูชาพระธาตุถวายดอกไม้ธูปเทียนบูชาธาตุทั้ง4การประกวดดอกไม้ไฟประกวดโคมลอยประกวดแกะสลักผลไม้ประกวดก๊อกซอมต่อประกวดการทำกระทงด้วยใบตองประกวดร้องเพลงนอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีลิเกไทยใหญ่และการแสดงของนักเรียนโรงเรียนต่างๆให้ได้ชมกันตลอดงานทุกคืนด้วยค่ะ ค่ะช่วงนี้เราไปชมบทสัมภาษณ์ของท่านพระครูอนุสิฐธรรมสารเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมูกันค่ะ
ศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ใน ปีนี้วัดพระธาตุดอยกองมูจะมี กิจกรรมงานบุญงานกุศลอยู่ที่ติดต่อกันอยู่2งานด้วยกันวันที่12ก็จะเป็นวัน ถวายกฐินคือคณะศรัทธาจากกรุงเทพนำกฐินมาทอดถวายพระภิกษุสามเณรณ วัดพระธาตุดอยกองมู และวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2556 ก็เป็นงานนมัสการพระธาตุดอยกองมูซึ่งเป็นงานประเพณีงานประจำปีที่ได้จัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้ก็เช่นกันก็เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมได้มีโอกาส นมัสการพระธาตุดอยกองมูและก็ทำบุญหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ที่สำคัญที่ เป็นเอกลักษณ์ของพระธาตุดอยกองมูก็จะมีการถวายธาตุทั้งสี่ แล้วก็ลอยกระทงสวรรค์ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีจะมีทุกคืนตั้งแต่คืนวันที่ 13 ถึงคืนวันที่ 16 ฉะนั้นก็ขอเจริญพรเรียนเชิญ ศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้มาเที่ยว ได้มาทำบุญ ในวันดังกล่าว เพื่อที่จะเป็นสิริมงคล ในชีวิตของตนเอง ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
ค่ะอย่าลืมนะคะ 13 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนไปร่วมทำบุญกันนะคะในงานนมัสการวัดพระธาตุดอยกองมูหรือว่าลอยกระทงสวรรค์ประจำปี 2556 กันนะคะ